สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
ปัญญา
วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพลายแก้ว
สวัสดีครับมาเร็วบุญมีครับหน่อย
พลายศักใบค่ะ
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ เอ้มองทางควันขัน โอ้วันนี้ควันขันมาให้กำลังใจด้วยนะครับนี่
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ฝึกเดิน
ก็แรกๆก็ไม่อยากออกจากบ้านครับตื่น
น้องยังตื่นอยู่เหรอคะ
ใช่ครับตื่นอยู่ครับ
ก็วันนี้ก็พา น้องบุญมีนะคะออกเดินเป็นครั้งที่สองนะคะ
เอา เอา
ออกเดินเป็นครั้งที่สอง ไปกับแม่การดานะคะ
เอา เอาเอา
ไปข้างๆแม่การดา เพราะว่า <coughs> น้องยังระแวงนะคะ น้องยังระแวงมากๆเลยนะคะ
เอา
เราก็เลย
ก็น้องยัง
มี
ตื่นอยู่ครับ
พ่อควานนะคะ หลายท่านมาช่วยด้วยนะคะ น้องเป๊ปซี่ก็มานะคะ ทุกท่าน ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ วันละเล็กวันละน้อย วันละเล็กวันละน้อยนะคะ สร้างความคุ้นเคยกันนะคะ
พันขัน เข้ามาสำคัญแล้วพันขัน สำคัญแล้วบอก สำคัญ
สร้างความคุ้นเคยกันนะคะ
แป๊บ พันขันแป๊บซี่ตอนเด็กๆขนาดนี้อย่างนี้ไหม แป๊บซี่นะตอนแป๊บซี่ตอนเด็กนะ คุณเขาจะอวบๆใช่ไหมครับ
นั่นนะ
คุณสูง
บัน
โอ้
เวลาผลสุดท้ายนะฮะเนี่ยคือว่าเวลาผลสุดท้ายที่นี่
ได้ตะขออะไรมาให้เกาะ ได้ตะขออะไรมาให้เกาะคะ
ของครั้งอยากของครั้ง
ตัวอันนี้โอ้เรือพื้นเนี่ยมันจะ ตัวพื้นเนี่ย
3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องบุญมีนะคะ ก็มาอยู่ ในซุ้มเราได้15วันแล้วนะคะ ทุกท่าน15วันครึ่งเดือนแล้วนะคะ ครึ่งเดือน น้องก็ตอนนี้น้องก็กินเก่งนะคะ ถือว่า กินอาหารเก่งมากนะคะ แต่ว่า น้องยังตื่นๆนะคะการฝึกเดินยังเสียวรถ
ยังเสียว จะลุยเด้อผ่อนคัน
เสียวคนนะคะ ยังเสียวนะคะ น้องยังระแวง
ระแวงครับ
ยังระแวงมากนะคะ เพราะว่า
โดนน้ำไปเป็นไงบ้างครับ
ก็ดู อ้วนขึ้นนะคะพี่ควาน
อ้วนไหม
อ้วนขึ้นอยู่ ก็ต้องขอบคุณพ่อควานทุกท่านนะคะที่
ใช่ครับ
มาช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะ พ่อควานนิ่งนองนะคะ
ก็
มาทุกครั้งเลย
เห็นตอนเดินเรา เห็นเราตอนเดินเราไม่อยากถ่ายเพราะว่าน้อง ไอ้มันดูไม่เหมาะสมครับ
ค่ะ
ก็เราต้องเซฟไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะเราฝึกช้างใหม่
เป็นช้างใหม่นะคะทุกท่าน
เดี๋ยวรอให้ชินกว่านี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอให้น้องเก่งกว่านี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะได้อัพคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมกัน
ครับผม
ถึงความพัฒนาการของ พลายบุญมีนะคะว่า ดีขึ้นยังไงนะคะ นี่นะคะ ผู้ช่วยควานหมายนะคะ ช่วยทุกวันเลยนะคะพ่อควานนิ่งนองนะคะ ขอบคุณพ่อควานนิ่งนองด้วยนะคะ
ครับอะไรครับขอบคุณครับ
อ๋อ นี่คือต้องให้น้อง นอนลงก่อนนะคะ ถึงจะ ลงจาก คอน้องได้นะคะ สร้างความคุ้นเคยนะคะ ทุกท่านวันละเล็กวันละน้อย วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ว่าจะเก่งเลยก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า อยู่ทางนู้นนะคะ น้อง ยังไม่ได้เดินแบบนี้นะคะ จะส่วนมากก็คือจะผูกไว้ในป่านะคะ คือต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆเลยนะคะ กว่าน้องจะชินใช่ไหมควาน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ต้องฝึกไปเรื่อยแหละครับ
นี่
มาเร็ว
เดินกี่ครั้งแล้วคะพี่ควานคะ
เอา ก็ต้องเดินเรื่อยๆแหละครับ
เดินเรื่อยๆ
ก็เอาให้ชินก่อนครับ
วันนี้ก็เดินอ้อมหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าแรกๆก็
เดินอ้อมหมู่บ้าน
<laughs> น้องยังตื่นมากเลยครับ
นี่นะคะ ก็จะมีแม่การดานะคะ อยู่ด้านหลัง
สูงนะครับนี่ ตอนเลี้ยงพี่แก้วเนี่ยผมจับไม่ถึงนะครับนี่
ค่ะ
อันนี้สูงเลยครับ
สูงเลย น้องกินเก่งนะ
กินเก่งครับกินเก่งกินเก่งมากเลยครับ
ค่ะ น้องกินเก่งนะคะ อาหารที่เราให้น้องกินก็จะมีหญ้า มีสับปะรด มีอ้อยนะคะพี่ควานไปเอากล้วยมาป้อนไป ค่ะก็วันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณหมอ ภานุพงศ์นะคะ ที่ สนับสนุนนะคะ อาหารช้างนะคะให้กับซุ้มกวยเจียงเรานะคะ 2,000 คะแนนนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ควานจะ ซื้อกล้วยนะคะซื้ออ้อยนะคะมาป้อนน้องนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ขอให้ท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ สมดังใจปรารถนานะคะ เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
กระดานเนื้อเหมือนมอง
พี่ควานก็ได้กล้วยมาป้อนน้องบุญมี ไหน thank you ยังไงลืมหรือยัง
Thank you หน่อยเร็วครับหน่อยจะคุยกันเลยครับหน่อยครับ Thank you
เก่งเก่งเก่ง ฝึกฝนกันไปค่ะเรื่อยๆนะคะทุกท่าน
อ่ะให้ละบ้าง เกี่ยวคนงานเนี่ย
เป็นน้องคำแพงด้วย
ครับผมให้แล้วครับ ก็เดี๋ยวน้องยังไม่ไปแสดง
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาทำคลิปป้อน
ใช่ครับ
อาหารน้องช้างอีกนะคะทุกท่าน
ก็ขอบคุณไปทาง คุณ
คุณหมอภานุพงศ์
หมอพานุ คุณหมอภานุพงศ์ลักษรจากบ้านโนนเคน
นะคะ ค่ะ
ตำบลพรหมเทพ
ใช่นะคะ
ครับผม
ก็เป็นพื้นเพก็คนสุรินทร์เราท่าตูมเรานี่เองนะคะ
โค้ชนี่เรานะครับแต่ว่าแกเป็นคุณหมออยู่ที่
กรุงเทพ
กรุงเทพครับผม
นะคะก็อยากทำบุญ
ใช่ครับ อุทิศแด่คุณ
ให้อาหารช้าง คุณแม่อะไรนะ
โสระถาวร <laughs> จำชื่อไม่ได้
อุทิศให้กับญาติพี่น้องของคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ
ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะก็ บุญกุศลนะคะที่คุณหมอได้ทำอาหารเลี้ยงช้างนะคะก็ขอให้
ครับผม
ส่งผลถึง ญาติผู้ใหญ่
ใช่ครับ
นะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะก็ขอสิ่งดีๆนะคะสิ่งดีๆพระครูประกรรมนะคะบารมีคชสารนะคะ คุ้มครองให้กับครอบครัวคุณหมอภานุพงศ์และครอบครัวนะคะ
ครับผม
ก็พบเจอแต่ความสุขความเจริญ หวังสิ่งใดขอให้ สมดังใจปรารถนานะคะก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนอาหารช้าง
มา
ให้กับ ซุ้มกวยอาเจียงของเรานะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะดีใจที่ทุกท่านนะคะรักช้างแล้วก็ เมตตาช้างนะคะให้อาหารช้างเรามานะคะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับผม
ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ครอบครัวกวยเจียงพายแก้วพายสักใบนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ช่องกวยเจียงพายแก้วพายสักใบ
ครับผม
วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ